มี plan จะมาโคราชเมื่อไหร่ครับ แกมานานยังอะยังสักพักแล้วนะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ไปแล้วเพราะว่าผมมีตีแบบสี่ทุ่มนะครับ เอาว่า เพลงใหม่แล้วกัน เพลงใหม่ที่ยังไม่ปล่อย เด็กกับตัวเองครับ
มีใครเคยเป็นแบบฉันไหม ไม่ค่อยมีดวงเรื่องความรัก แม้จะตามหาเท่าไรไม่เจอ เลยสักที เทศกาลไหนก็ยังเหงา ฤดูกาลไหนมีแค่เราจะร้อนจะหนาวก็ทนอยู่ยิ่งฝนก็ยังไม่เคยเดินคู่กับใคร เลยสักครั้ง skill การอยู่คนเดียวเหนือใคร แต่เรื่อง skill หัวใจไม่เคยได้มีอย่างใครเขา พยายามแล้วก็ยังเหม่อแต่ถ้ามันยังไม่เจอไม่เป็นไร แค่อยู่เป็นโสดได้กับตัวเองก็ไม่แย่เท่าไร ไม่มีคนคุยไม่ได้มีใครมาสนใจจะเป็นอะไรแบบนี้ก็ดีจะตายเพราะอยู่ในโหมด เดินกับตัวเองไม่ต้องนั่งรอใคร ตามใจตัวเองไม่ต้องมาคอยง้อใคร ไม่ต้องไปคาดหวังถ้าวันนี้ยังโสดงั้นอยู่ในโหมดรักตัวเองก็ได้
โอ้เล่นยาก
skill การอยู่คนเดียวเหนือใคร แต่เรื่อง skill หัวใจไม่เคยได้มีอย่างใครเขา พยายามแล้วก็ยังเหม่อแต่ถ้ามันยังไม่เจอไม่เป็นไร
ทางไลฟ์แค่อยู่เป็น
จะเป็นอะไรแบบนี้ก็ดีจะตาย
แต่ละเพลง
คาดหวังถ้าวันนี้ยังโสดยังอยู่ในโหมดรักตัวเองก็ได้
ขอบคุณครับ เดทกับตัวเองฮะ สวัสดีครับคุณการนะครับ คุณการ ตอนนี้ก็เป็นคุณการวิมแล้วนะฮะ โอ้โห คอนเกรสนะครับ รอติดตามนะฮะ พี่การ แต่ละเพลง โอเค ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะ คาดหวังว่าจะได้การ spoil จาก Pinmanus ไม่มากก็น้อยนะครับในไลฟ์นี้นะฮะ ก็ ขออนุญาตร้องเพลงใหม่ให้ฟัง สักนิดหนึ่ง ละกัน ขึ้นไงดีวะ กูไม่ใช่นักร้องเลย <laughs> นี่ผมว่าคนน่าจะจำเนื้อได้นะ เพราะว่าเคยเล่นไปแล้วที่ Love is Cafe ใช่ไหม โอเค ทีนี้แล้วกันต่ำๆ
อีกกี่ครั้งที่ฉัน ต้องพบกับความผิดหวัง อีกกี่ครั้งที่พาหัวใจมาเจอกับความเจ็บช้ำ ทำหมดแล้วทุกทาง เพื่อจะมีรักที่จริงจัง แต่ความรักก็พังแม้พยายาม มันไม่ดี
ประมาณนี้ <laughs> รอฟังครับ ยี่สิบสาม นี้ครับตอนเที่ยงนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝากด้วยจริงๆ อยากให้เพลงนี้ ไปได้มากที่สุด ฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ เกือบเหมือนไปกันใหญ่เด็กกับตัวเองฝันดีแล้วค่ะ ยื่นไมค์มาช่วย เดี๋ยวช่วย เคลิ้มๆอยู่เลย ต่ออีกนิด <laughs> ต่อจากต่ออีกนิดเหรอ เปลี่ยนเนื้อด้วย เฮ้ย ใช่เหรอ คุณ คุณจำเนื้อ เนื้อได้ด้วยเหรอ อ่ะ ไม่ spoil ทำนองแล้วกันนะ spoil แค่เนื้อ อีกกี่ครั้งที่ฉันต้องพบกับความผิดหวัง อีกกี่ครั้งที่พาหัวใจมาเจอกับความเจ็บช้ำ ทำหมดแล้วทุกทางเพื่อจะมีรักที่จริงจัง แต่ดูเหมือนทุกครั้งยิ่งพยายามจะยิ่งเหนื่อยล้า แม้บางทีจะดูเหมือนมีความรักดีๆอย่างเขา แต่สุดท้ายจบที่เหงาเหมือนเดิมอยู่ดี ไม่รู้ทำไม ประมาณนี้ แค่ spoil ก็คือโดนแล้ว
คงเป็นกรรมเมื่อ ชาติเก่า
ไปตีไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณมาก เจอกันยี่สิบสามนะครับ รอติดตาม ส่วนพรุ่งนี้มี teaser นะ แกจะได้ฟังดนตรี ใน teaser ไม่เนื้อผิด ก็เนื้อพี่โดผิดอ่ะ ใช่ เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าเนื้อใครจะผิดนะครับ บ๊ายบายนะ ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอให้หมดกรรมเก่านะ บ๊ายบาย ออกเลย More event next month please โอเค ใครจะกล้าออก ออกเลย ผมรอส่งคุณบ้าง เพราะคุณส่งผมบ่อย ไม่ออกอีก
จะให้ได้แค่ไหนก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันต้องห้ามเอาแต่ใจ จะทำให้ได้รู้ก็อย่าเพิ่งไปคิดไกลยังได้ไม่เจอข้างกายจะให้ฉันนั้นทำอะไรก็ยอม no matter what เอ้ no matter what เมามากแล้วยังหนีไม่ไหวฉันว่าเธอไปพัก ก่อน กลับไปนอน หาน้ำร้อนทานสักแก้วหนึ่ง ส่วนตัวฉันกำลังดี ก็แค่พอมันมึน เป็นเพราะฉันไม่เมาเราแต่เมารัก